ไผว่าเมืองอีสานแดงสิจูงแขนพาไปเบิ่งเซียงก้องแสบดากคือเก่า มันสิแดงได้จั่งใดนางเอ๋ย กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน พบกับช่องเซียงก้องแสบดากคือเก่า มื้อนี้เซียงก้องสิมานำเสนอลาบงัวครับ ลาบงัวหยังต้องติดตามไปเบิ่งครับ ลาบงัวหยังครับ เอิ้นว่าลาบงัวบักเขียวครับ นี่ครับ บักพริกใส่หลายเผ็ดหลายครับ แสบดากอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่หลายแสบดากหลายครับ ขั้นตอนต่อมาใส่บักเขือเทศ แล้วก็บักนาวครับ บักนาว ขาดบ่ได้ครับ คือปลาแดกครับ ปลาแดกนี่ใส่หลายเค็มหลายครับ ใส่หน่อยเค็มหน่อยครับพี่น้อง บางทีละปลาแดกกันไปซื้อมาครับ ปลาแดกซื้อมา แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง นี่ขาดบ่ได้ครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง แล้วก็ยั่วครับ ยั่ว โอ้ย ยั่วไปนำครับ น้ำลายผมแตกไปนำครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บไปยังพี่น้องเอ๋ย มา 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 มากินกันพี่น้องเช้าๆ ครับ วันนี้เสาร์วันหยุดครับพี่น้อง มันอันลาบงัวสู่พี่น้องกินครับ นี่ก็ต่อมาก็ใส่เนื้องัวครับ เนื้องัวคือบักหุ่งนะครับ ก็ยั่วครับพี่น้อง ยั่ว โอ้ย มื้อนี้พี่น้อง ยั่วเห็นบักนาวแล้วน้ำลายแตกเลยครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสู่ผู้ทุกคนครับ ฝากกดติดตามช่องเซียงก้องแสบดากนำเนาะครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสู่คน กดติดตามช่องเซียงก้องนำนะครับเด้อ สวัสดีครับ